สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้นะครับก็ได้มีลูกค้านะครับจากอำเภอปากชม จังหวัดเลยนะครับ ได้โทรมาสั่งซื้อเครื่อง ยันมา TF 105 YM นะครับ เป็นเครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ นี่ครับด้านข้าง 105 YM นะครับ ใหม่แกะกล่องนะครับ ไว้ข้างในครับ มีวันผลิตด้วยนะครับ วันที่ 28 เดือน 8 ปี 56 นะครับ
แม่นครับหลายครับ มีอะไรอยู่เอาอยู่บ่
หลายปานใด
3,900 ครับ ตัวนี้ 3,900ครับ
นี่ครับด้านในครับ
นำกัน
มันประกอบกัน
นี่รับประกัน2 ปีนะครับ ตัวนี้
ต้องมือข้างขาดเลย เอาไปกันครับ ไม่ได้เป็นจับใบ
ไปยังจะน้อย
ครับ
ก็ได้บ่
นะ
ก็ได้บ่
พี่เจ้าตัวนี้นะครับ
ของยางแล้ว
รอเล็กนะหมอครับ
แม่
อ๋อแต่อยี่พี่ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
บอกตัวเก๋ว่าขาย
เพราะว่าพระเจ้าซื้อไป
แม่นได้
ถ้าซื้อไปเท่าไหร่พี่
3,800
อ๋อได้
ได้ 3,800ได้
ครับคุณเศร้าเขาก็มาเอาก่อนคู่กันด้วยกัน แต่รถเนี่ยเขาอยู่ครับ
ได้อยู่ครับเอาสองอย่างเนาะ
ครับรถพี่อยู่ไหนล่ะ ข้างไหนวะ
กองแก้วเห็นไหมครับ
รถเที่ยวของยันมาที่ผู้ประตาครับ
มันกันน่ะ
ยันมานี่ครับใส่ไม่เอาวะ
กองมันไหม
ฮะ
ใส่กองมันล่ะ
เอาใส่มันเอาใส่กับหลอดแก้วมันบ่
บ่หลอดเอา
โอ้มี
ยางนั่นเลยครับ
ยางน้ำเนาะ
ครับ
บัด
เฮ้ย
นี่ก็ทำเอา หลอดเล็กออกมาคูนึง เอาหลอดเล็กออกมาคูนึงก็บันสองขาเอ เอาสองขาเอเนาะครับเนาะ
รอเล็กคู่นึงก็อะไรบัตร
เอาสองขาเอแบบนี้นะครับเนาะ สองขาเอตัวหนึ่งบาท หาบาทเลย
เอาตัวนี้เขาเลยบ่ได้ อ๋อตีแล้วเนาะ นี่นะครับดูกันต่อครับ พอดีลูกค้ามาซื้อผานพวนนะครับ กับล้อเหล็กนะครับ อีกชุดนะครับ เอ้ยได้เมื่อนั้น ที่เจ้าไปส่งเลยนะ โทรมาว่า คิดหล่อว่าท่านหล่อ คิดคู่หนึ่งมันว่ะ
เบิดละครับค่อนข้างหมูหนึ่งเบิดละ ช่างหมูช่างไม่ได้แล้วครับ ช่างหมูเบิดออเดอร์แล้ว ถามผมนี่
อ๋อนี่ยังไม่ได้เลย
น้ำมันเครื่องเหรอครับได้พี่ เดี๋ยวเอิญพอมา
แต่ผมช่างหมูเนี่ยเบิดออเดอร์แล้วถามผม
พ่ อขายของพ่อหน่อยบ้านข้าวนึง
เพราะว่าช่างหมูเนี่ยเราต้องบอกผม
นี่หาของให้ลูกค้าได้แล้ว
ช่างหมูเบิดออเดอร์แล้ว
คู่มือร้ายจะได้
โอ้มืออยู่ครับ
อันนี้40,000 กว่าบาทครับ
ตัดต่อหัวนี่
เอาใส่กล่องยันมากับยางโอลิง
40,000 กว่าบาทครับ
ตัดต่อหัวนี่
ครับ แต่ว่าเบิร์ดเลยเด้ มันเลิกผลิตไปแล้วรุ่นนี้
โอ้หัวอีซี่
นะครับกองทองนะครับ เดี๋ยวเอาน้ำมันเครื่องให้ น้ำมันเครื่องนะครับลูกค้า
นี่ครับ
อัน
ว่า
ที่เอา
น้ำมันเครื่องยันมาแค่ตัวนั้น
นี่
เล็ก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 ว่าน้ำมันเครื่องยันมาตัวนี้ ดักหาไปยุ่งมัน
เอามือหรือเอาคุยใช่ไหมวัดนะ
แต่ว่ายังอยู่ใต้บันได
ข้ามเบา
ใต้บันไดยังอยู่ ใต้บันไดยังอยู่
นี่นะครับด้านหน้าครับ นี่ก็จะแถมน้ำมันเครื่องมาให้ด้วย นะครับ มันเครื่องก็3 ลิตร
รวมกันครับ
รวมแล้วหล่อเล็กก็พอก็ปานท้วนครับ
ยางละ3,800อะไรไม่เครื่องกัน
นี่ครับด้านข้าง
แล้วก็ยางโบลิ่งใส่กวาง
ไปรถได้เลย
โบลิ่งหลอดแก้วต้องใส่กวางแต่ตัวเกี้ยงผมหาอยู่
ให้คนเลยวะ ยากกว่าหุ่นปะ
ไปหมด
มันจะเบียดเขาต่อ
เดี๋ยวไปอีกเลยเว้ย ผ่อนหลังเว้ย
ยืนขึ้น ทนเอา ไอ้จุนทนได้วะ
เอง ฟังมันเกินกันมาที่สุด
ใต้บันไดไม่อยู่ของสีส้ม
นะครับ TF
แมน
105YM เจ้าโลกครับ นี่เติมน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องก็เหมือนเดิมนะครับทางร้านจะไม่ได้เติมใส่กรองอากาศด้านหลังให้นะครับเดี๋ยวลูกค้า ก็ ไปเติมเองอยู่ที่บ้านลูกค้านะครับเพราะว่าเวลาขนส่งทางไปรษณีย์เดี๋ยว น้ำมันก็จะหกออกมาได้นะครับ เดี๋ยวทางร้านจะเอาน้ำมันเครื่องนี้ใส่ไว้ในลังให้นะครับ หันหากล่องไปให้รูปไหมเด้อ ไอ้นะ พี่อยู่ไสครับเนี่ย อยู่ไสครับพี่
ต้องไหมครับ
ช่องเมกอ๋อครับ เพื่อนน่ะแนะนำโทรขอประกวางอะไรพี่เดี๋ยวของเบิดสีมันก็ บ่ได้อีกนะใครมีของไว้อยู่นี่
เพราะว่ามาซองคนเดินแล้ว
ครับ
ถ้าเขาจะกลับไปชุดหนึ่งครับ
โอ้โหจักมันบางรถก็เห็นเนาะ
ครับบางรถ
ครับบางรถ
เดี๋ยวนี้ดอก แล้วเอานี้เขาจะมาจอดที่เราเหรอวะ
แฟนวันนี้ก็จะมาจอด
เขาจอดที่เรา
จอดตันแมงเลย
ตันรถ
มัน ไปจะฝากพี่ได้ป่ะเดี๋ยวให้ถ่ายรูปนะเข้าหนึ่ง ใช่เลย เออไม่ก็ได้อย่าเพิ่งปิด
หายเลย บาทบาทละ
300 300เป็น 300เป็นอันนี้120บาทสองอย่าง120เป็น300เป็น420เป็น420 420 440
โอ้ย ของแท้ได้แข็งอยู่ด้วย รุ่นนี้ อัน หาโทรศัพท์ไปถ่ายรูปเลยนะ
ทำไม่ได้
เอาไปจอด
รถเล่าจอด
ไม่หมดจอดไง
ครับ ฮะ3,800 38 2อัน เดี๋ยวตั้งคันเร่งให้ใหม่กันนะครับเพราะว่ามันแข็งมากครับ ของแท้ต้องแข็งงี้ครับยันมา รุ่นนี้เป็นกองทองนะครับ Limited Edition หายากครับตอนนี้ รุ่น YM ก็จะมือหมุนก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตัว เครื่องยนต์นะครับถ้าเป็น LM ก็จะอยู่ตรงกลางๆนะครับ ในทรงไล่บอกว่าพี่วันขายของดีเปล่าพี่
จะอยู่น้ำบ่
ดีอยู่
ไม่อยู่น้ำบ่
ว่า สวัสดีพี่สบายดีเปล่า เออไหน
ที่ผมบอกว่าต้องการแรงอยู่
เออ มันถีไฟบอกสั่นละเดี๋ยวนี้
การเป็นมาแต่ที่
ก็ว่าอยู่คือบอกเฮียอยู่เฮียบอกน้ำเลย
เอามางานหลาย
เออ ก็ได้ยอกครับ เออ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เดี๋ยวขอถ่ายรูปข้าวหนึ่ง ถ่ายรูปเลยเด้อ
มอนี่อยู่
ถ่ายยังไงถ่ายพี่โออยู่นี่ ไปแค่ไม่ถ่ายก็ได้ นะไม่ถ่ายก็ได้เอา
ได้รับประกันนี่ เขียนไปเลยเป็นบ่
เดี๋ยวมันเป็นเขียนเลย ในบัตรเออ นั่นละ ไอ้เพิ่นโยกโป้แล้วก็ถ่ายจักสองรูปก็ได้อัน นี่โอ้ผมกระซิมของแท้เนี่ย
โอ้ย
ผมนี่10เกือบจะปีแล้วปะเกือบไม่10 ปีแล้ววะ
ขำเล่ามาดิอย่าบ้า
ครั้งเป็นครั้งไง
อย่าบ้าขำเล่าดิ
ครั้งเป็นครั้งไงสีเหลืองนี่
อันอ่อนๆเลย
นะครับ อัน พ่อ นี่ครับเดี๋ยวเติมน้ำนะครับ เติมน้ำ
น้ำก็น้ำกงจัก
น้ำก็ดื่มน้ำดื่มกงจักรนะครับของร้านเองเลยครับ
มาจากแร่ ได้โยก ทำแร่เนี่ยแร่
ตัวชุดไฟก็เป็นแบบ หมุนปิดเปิดนะครับเป็นชุดสายไฟนะครับ เปิดปิดไฟหน้านะครับตรงนี้ รุ่นใหม่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นของยันมาก็นี่ครับเป็นชุดสายไฟปิดเปิดไฟหน้า ต้นตำรับเขาครับ เหลือไม่มากแล้วนะครับ105นี่ก็
มีอยู่พี่ถังหนึ่ง โอเคครับเกี่ยวไม่แล้ว
105นี่น่าจะเหลืออยู่ เหลืออีกเครื่องหนึ่งนะครับอีกเครื่องหรือ2เครื่องนี่นะครับตอนนี้ ครับเติมน้ำมัน ดีเซล B7 นะครับให้ลูกค้า
ลงมาสปอนเซอร์
เอาอีกย่อยไว้ เดี๋ยวมาลองเครื่องนะครับทีนี้ ฟังเสียงนะครับสตาร์ท อันใบรับประกันเขียนนี่บนตัวนี้ นี่ มาไว้ได้เด้อ นี่ครับ ยันมา TF105YM นะครับ เรียบร้อย เดี๋ยว สตาร์ทลองเครื่องนะครับ ยันมาค่อนข้างจะต่ำหน่อยนะครับ ติดแล้วครับ นี่ขนาดเครื่องหลายปีนะครับสตาร์ทติดง่ายแป๊บเดียวครับ เปิดไฟหน้าครับ โอเค ยังนิ่มนะครับ เสียงนิ่มนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวแพ็คสินค้าเข้าลังนะครับ ทีนี้ก็จัดส่งลูกค้านะครับ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ เราส่งได้ทั่วไทยครับ เก็บเงินปลายทางทางไปรษณีย์นะครับ ก็อยู่ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 081-120-6955 ครับผม วันนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ